ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน Invincible ซีซั่น สาม ตอนที่ เจ็ด มาร์คได้มานอนปรับทุกข์กับอีฟ เขารู้สึกเสียใจเรื่องของสกอต ไม่ว่าทางตรงหรือว่าทางอ้อม การต่อสู้ระหว่างเขากับพ่อ มันคือสิ่งที่ทำให้คนที่สกอตรักต้องตาย สกอตจะเกลียดเขามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าทันใดนั้น มาร์คกับอีฟก็ได้รับแจ้งข่าว มี Invincible มากมายได้บุกมาถล่มทั่วโลก มาร์คเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็งงมากๆ Invincible หรือก็คือตัวของมาร์คนั่นเอง ทำไมมารวมตัวและมาทำลายโลกของเขาด้วย แท้จริงแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังของแผนการร้ายนี้นั่นก็คือ ไอ้สมองแองสตอมลีวี มันทำการไปรวบรวม Invincible ที่เป็นวายร้ายและเป็นคนชั่วจากโลกคู่ขนานให้มาถล่มมิติคู่ขนานโลกของมาร์ค โดยแองสตอมบอก Invincible ชั่วในโลกคู่ขนานว่าหากทำลายโลกของมาร์คได้สำเร็จเขาจะช่วยทำให้ความฝันของ Invincible ชั่วๆในโลกคู่ขนานนั้นเป็นจริง และเหตุที่แองสตอมยังไม่ตายรอดพ้นจากการกระทืบของมาร์คที่กระทืบแองสตอมจนหัวแบะมาได้นั้นพอถึงหัวของแองสตอมจะแบะแล้วก็ตามสมองจะเละขนาดไหนแองสตอมก็เป็นคนอึดและตายยากมากๆในลมหายใจสุดท้ายที่เหลืออยู่ของแองสตอมแองสตอมได้ใช้พลังเปิดประตูมิติคู่ขนานและใช้มือค่อยๆลากตัวเข้าไปในประตูนั้นซึ่งมิติคู่ขนานแห่งนี้แองสตอมก็ได้พบกับ Technician หมอผ่าตัดโลกคู่ขนานพวกเขามีกันอยู่สามคนและพวกเขาทั้งหมดก็ช่วยกันผ่าตัดรักษาสมองและร่างกายอันแหลกเละของแองสตอมให้กลับมาใช้งานได้โดย Technician ได้ขอให้แองสตอมช่วยเขาสักอย่างและพอแองสตอมฟื้นขึ้นมาเขาก็สาบานว่าเขาจะฆ่าล้างแค้นมาร์กในโลกคู่ขนานในมิตินั้นให้สำเร็จให้ได้ความแค้นที่สุมไฟอยู่เต็มอกของแองสตอมเขาจะต้องเอาคืน แองสตอมเลยวางแผนรวบรวม Invincible ชั่วๆในโลกคู่ขนานให้ไปรวมตัวกันและไปจัดการกับมาร์กในโลกนั้นให้สำเร็จ หลังจากนั้น Invincible ชั่วๆก็ออกถล่มโลกตามแผนการของแองสตอม แองสตอมก็อยากแสดงให้คนทั่วโลกได้รู้ว่า Invincible จริงๆแล้วมันก็มีแต่คนชั่วๆ Invincible ชั่วๆออกถล่มโลกจนปั่นป่วน Invincible ที่หน้าเหมือนกับมาร์คแต่นิสัยใจคอมันคนละเรื่องผมทรงโมฮอคมั่งแต่งตัวเป็นชาววิลทัมมั่ง Invincible บางคนก็ใส่ชุด omni man เขาบอกว่าเขาฆ่าพ่อของเขาในมิตินั้นแล้วแล้วก็ยึดครองโลก Invincible บางคนก็โรคจิตก็มีบ้าบอกันทั้งนั้น จนฮีโร่ทั่วโลกต่างร่วมใจกันออกมาปกป้องโลกใบนี้ เล็กซ์ก็อยากจะเป็นส่วนร่วมปกป้องโลกนี้เหมือนกันเล็กซ์ที่กำลังช่วยเลย้ายของมาอยู่ที่บ้านใหม่พอเล็กซ์จะออกไปสู้กับ Invincible ชั่วๆเลก็เลยอยากจะออกไปช่วยเล็กซ์ด้วยแต่เล็กซ์ก็ห้ามเลเอาไว้วันแรกที่เลอุตส่าห์จะเลิกเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่เลจะต้องมาช่วยเล็กอีกแล้ว เล็กซ์ทนไม่ได้ เล็กก็เลยบอกให้เลอยู่ที่บ้านรอเขากลับมา เลจะได้มีความสุขไม่ต้องเครียดกลับไปเป็นซูเปอร์ฮีโร่อีกแล้ว ว่าแล้วเล็กซ์ก็เปลี่ยนถังขยะให้เป็นระเบิด และระเบิดตัวเขากระโดดขึ้นไปสู้ศึกกับพวก Invincible ชั่วๆ และในขณะที่มาร์คสู้กับ Invincible หัวโมฮอคเพื่อปกป้องคุก พวกฮีโร่ของโลกก็พุ่งเข้าเล่นงานมาร์คทั้งเตะทั้งต่อยบางคนก็ทุบด้วยค้อน พวกฮีโร่เหล่านี้พวกเขาสับสน Invincible หน้าเหมือนกันหมด พวกเขาแยกแยะไม่ออกว่าคนไหนคือ Invincible ดี คนไหนคือ Invincible ชั่ว แถม Invincible ดีก็มีอยู่แค่คนเดียว สกอตหรือว่า Power Plex พอเขาหลุดออกมาจากคุก และพบว่า Invincible มีหลายคน เขาก็ดีใจมากๆสกอตจะได้ฆ่า Invincible เพื่อล้างแค้นให้กับเมียและลูกของเขาแบบเต็มที่ไปเลย ส่วนคนที่เหลือก็ต่างเป็นห่วงมาร์คทั้งริกทั้งเบน ทั้งเอมเบอร์และก็คาย ทุกคนต่างเป็นห่วงมาร์คกันหมด ส่วนทางด้านโอลิเวอร์เขาก็จะไปช่วยมาร์คแต่เดบบี้ก็ห้ามโอลิเวอร์เอาไว้ แต่โอลิเวอร์ก็จะไปให้ได้ เขาเป็นห่วงพี่ เดบบี้เธอก็ไม่รู้ว่าจะห้ามโอลิเวอร์ยังไง เธอเองก็รู้ว่างานนี้มันเสี่ยง สุดท้ายเดบบี้ก็เลยยอมปล่อยโอลิเวอร์ไป โดยเธอกำชับโอลิเวอร์ว่าให้อยู่ห่างๆ คอยหาจังหวะและฟังคำสั่งมาร์คให้ดีๆ ว่าแล้วโอลิเวอร์ก็รีบบินไปหามาร์ค ส่วนทางด้านซีซิลเขาก็โดนถล่มด้วย Invincible ชั่วเหมือนกัน ซีซิลเลยใช้คลื่นความถี่สมองกับรีอนิเมนเข้าต่อสู้ และจัดการกับ Invincible ชั่วที่บุกเข้ามาได้ แต่ฐานซีซิลก็เละ รีอนิเมนก็ตายไปหลายตัว โดนัลก็หน้าแหกเผยเห็นร่างเหล็กภายในของเขา แต่โดนัลก็ยังพอมีข่าวดี ก็บอกซีซิลว่าจากการวิเคราะห์แล้วถึง Invincible จากมิติโลกคู่ขนานจะมามากขนาดไหน แต่พวกเขาก็ยังไม่เก่งเท่า Invincible ของพวกเรา ซีซิลก็ถึงขั้นกุมหัว ถึงไม่เก่งเท่า แต่ก็เก่งกว่าฮีโร่บนโลกมาก แถมยังมากันอีกเยอะ ซีซิลก็เลยได้ออกคำสั่งให้เรียกฮีโร่ในสังกัดมาให้หมด วันนี้เราจะสู้แบบเต็มที่ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดไปเลย
Know if you die so we can send someone else. Go!
ส่วนด้านมาร์คพอฮีโร่ต่างๆเริ่มรู้แล้วว่า Invincible ตัวจริงคือคนไหน มาร์คกับอีฟก็เลยได้ออกตามจัดการ Invincible ชั่วให้หมด มาร์คต้องสู้กับ Invincible ผ้าปิดหน้ากับ Omni Invincible มาร์คเกือบตายเพราะต้องสู้กับ Invincible ถึงสองคน และ Omni Invincible ก็คือ Invincible ในจักรวาลที่ฆ่า Omni Man พ่อของตัวเองได้ ดังนั้น Omni Invincible จึงแข็งแกร่งมากๆและงานนี้อีฟก็โดนเล่นงานจนขาของเธอหัก อีฟหมดสติและมาร์คก็พยายามที่จะไปช่วย อีฟเกือบถูกฆ่า แต่ว่าโชคดีซีซิลได้ส่งรีอนิเมนมาสกัดสอง Invincible ได้ทัน มาร์คจึงมีโอกาสและรีบพาอีฟหนี ส่วนด้านทีมการเดียนก็โดน Invincible โรคจิตถล่มจนเละ แบ็กแซมสันหมดสติ เชฟสมิธขาดครึ่ง ดูปิเคตร่างเละเป็นร้อย อวัยวะกระจัดกระจาย เหลือเพียง Immortal ที่พอสู้กับ Invincible โรคจิตได้ แต่สุดท้าย Immortal ก็ต้านทานเอาไว้ไม่ไหว โดน Invincible โรคจิตกระทืบจนหัวหลุดตาย ดาร์กวิงเลยพลีชีพครั้งสุดท้าย กระโดดพา Invincible โรคจิตให้เข้าไปอยู่ใน Shadowverse มิติแห่งเงา ขัง Invincible โรคจิตเอาไว้ในนั้น ตลอดกาล ส่วนด้านทีมทีมก็โดน Invincible น่าเครียดมาถล่ม รูดี้ถูกกระชากออกมาจากหุ่นและกำลังจะโดนฆ่า บูเลพูบก็เลยพุ่งมาสกัดเอาไว้ มอนสเตอร์เกิลก็หมดสติต่อจากนั้นเล็กก็ได้เข้ามาช่วยเพื่อนๆ เล็กได้บอกให้บุลเลตพรูฟให้พาเพื่อนๆบินหนีไป ส่วนเขาจะอยู่สกัดไอ้ Invincible น่าเครียดอยู่ที่นี่เอง พอทุกคนหนีออกไปหมด เล็กก็ได้เผยความจริง เล็กถูกกระซวกไส้สาหัสเจียนตาย เล็กเลยอยากจะใช้วาระสุดท้ายให้เป็นประโยชน์มากที่สุด เล็กปาระเบิดทุกอย่างของทุกชนิดใส่ Invincible จนสุดกำลัง แต่ทว่าเล็กห่างชั้นกับ Invincible มาก Invincible น่าเครียดกำคอและรอให้เลือดในตัวของเล็กไหลออกมาให้ตายอย่างทรมาน เล็กเลยใช้ไพ่เด็ดระเบิดที่ยังเหลือเพียงอันสุดท้ายของเขา นั่นก็คือกระดูก เล็กได้เปลี่ยนกระดูกของตัวเองให้กลายไปเป็นระเบิด เล็กได้พลีชีพระเบิดตัวเองตายไปพร้อมกับ Invincible ชั่ว
Oh, God.
ทันทีที่ระเบิดเพื่อนๆทุกคนต่างรู้แล้วว่าเล็กซ์เพื่อนรักของพวกเขาได้ตายไปแล้ว ส่วนมาร์คที่เฝ้าอาการของอีฟเขาก็ไม่ยอมไปที่ไหนมาร์คร้องไห้เขาบอกซีซิลว่าหากเขาออกไปพวก Invincible ชั่วอาจจะมาฆ่าอีฟที่นี่หลังจากนั้นซูเปอร์ฮีโร่ทั่วโลกก็สามารถสังหาร Invincible ส่วนใหญ่ลงได้เหลือเพียง Invincible ชั่วตัวกันที่แข็งแกร่งที่สุดเพียงแปดคนแองสตอมได้ออกมาจากประตูมิติเขาพอใจมากๆ Invincible จะได้กลายไปเป็นคนชั่วในสายตาของทุกคนแองสตอมสะใจจะได้มีคนเกลียด Invincible แบบเยอะๆต่อจากนั้น Invincible ชั่วจากโลกคู่ขนานก็ทวงคำสัญญาพร้อมกับจะหักหลังแองสตอมแองสตอมที่เห็นแบบนั้นเขาก็กล่าวไว้แล้ว แองสตอมได้ว้าพาแปด Invincible ชั่วให้ไปยังมิติอันเวิงว้างมีแต่ทะเลทรายไร้ผู้คน
Angstrom!
ในที่สุดซีซิลก็ได้บอกว่าเจอไอ้บงการเรื่องนี้แล้วอยากจะไปจัดการมันไหม มาร์คก็เลยได้ออกไปสู้กับแองสตอมเพื่อล้างแค้นให้กับอีฟที่กำลังเจ็บหนัก มาร์คพอเห็นหน้าแองสตอมเขาก็พุ่งเข้าโจมตีทันทีแองสตอมฉันเคยฆ่าแกไปแล้วทำไมแกไม่ตายแองสตอมก็รอนาทีนี้อยู่เหมือนกันเขาเองก็อยากจะเอาคืนมาร์คแองสตอมได้เรียกโดรนออกมาจากมิติคู่ขนานทุกอันได้พุ่งโจมตีมาร์คทันทีและไม่ใช่แค่นั้นแองสตอมยังมีพลังเรียกประตูมิติเขาพลิกแพลงให้โดรนเข้าประตูซ้ายออกมาประตูขวาพุ่งกระแทกมาร์คและแองสตอมก็พยายามจะใช้โดรนผลักให้มาร์คเข้าไปในมิติคู่ขนานให้ได้ แองสตอมกะจะขังมาร์คให้อยู่ในโลกมิติคู่ขนานอื่น ไม่มาร์คกลับมาในมิตินี้ได้อีกเลย แต่ถ้าว่ามาร์คก็รู้แก้วว่าแองสตอมกะจะใช้พลังขังเขาเอาไว้ในมิติโลกคู่ขนานอื่นเหมือนกัน มาร์คก็เลยพยายามไม่ให้โดนผลักเขาเข้าไปในประตู แองสตอมก็เลยได้เรียกกองทัพโดรนนับล้านออกมา พุ่งกระแทกมาร์คให้เข้าไปในประตูให้ได้ มาร์คก็เก่งพลังสู้ จนสุดท้ายเขาก็คว้าคอของแองสตอมได้สำเร็จ ทันใดนั้นโอลิเวอร์ก็ได้เข้ามา และเขาก็พูดกับมาร์คว่า พี่มาร์คฆ่ามันเลย อย่าปล่อยมันไป มาร์คก็เลยลังเลเขาใจอ่อนไม่อยากฆ่าคน จนแองสตอมฉวยโอกาสเรียกโดรนมาฟาดหน้ามาร์คแล้วก็หนีไป มาร์คพยายามคว้าแองสตอมเอาไว้ แต่ทว่าคว้าได้แค่แขน แต่ในจังหวะนั้นประตูมิติก็ปิดพอดี และมันก็ตัดแขนของแองสตอมด้วย แองสตอมที่แขนขาดก็ได้กลับมาเจอเทคนิเชียน แองสตอมได้บอกให้เทคนิเชียนรีบสร้างแขนให้กับเขาเขาจะกลับไปสู้กับมาร์ค แต่เทคนิเชียนกลับสั่งให้อุปกรณ์ที่ฝังหัวลงโทษแองสตอม มันหมดเวลาของแกแล้วแองสตอม ถึงเวลาที่แกจะต้องทำงานให้พวกเรา พวกเราต้องการโลกใหม่ โลกที่มันดีกว่านี้
Why were we attacked? And what would drive
หลังจากจบศึกโลกก็เข้าสู่ช่วงช่วยเหลือผู้รอดชีวิต มาร์กต้องมาปะทะกับสกอตอีกแล้ว แต่งานนี้โอลิเวอร์ได้เข้ามาช่วยสู้ มาร์กได้บอกให้โอลิเวอร์จับสกอตเอาไว้เฉยๆ อย่าไปทำร้ายเขา รอให้พลังของเขาหมดไปเอง ทันทีที่พลังไฟฟ้าของสกอตหมด สกอตเขาก็ร้องไห้ เขาได้ตะโกนบอกทุกคนว่าทุกอย่างที่พัง ทุกคนที่ตาย ก็เป็นเพราะอินวินซิเบิล แกมันตัวต้นเหตุของทุกอย่าง ฮีโร่ทุกคนเมื่อฟังเช่นนั้น ทุกคนก็หันมาที่มาร์คจนทำให้มาร์ครู้สึกเสียใจ ถึงฝีมือทั้งหมดมันไม่ใช่เพราะเขา แต่มาร์คก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เพราะอินวินซิเบิลที่มาทุกคน มันก็คือตัวของเขาเอง ทั้งเหตุการณ์อีกมากมาย สายตาของพ่อแม่ของอีฟที่มองมาทางมาร์คก็แปลกๆ อิมมอร์ทัลก็หัวกับตัวมาติดกันใหม่ เขาฟื้นคืนชีพ และอิมมอร์ทัลก็ไม่ลังเล ก็ขอเคทแต่งงาน และลาขาดจากการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ซีซิลก็ขอให้มาร์คมารับหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมของทีมการเดียน แทนอิมมอร์ทัลที่เกษียณไป แต่มาร์คก็ไม่เอา เขาเบื่อเขาท้อ แต่เขาก็รับปากหากมีศัตรูตัวสำคัญมา มาร์คจะมาช่วยเอง และไม่ใช่แค่นั้น มาร์คจึงต้องมาเสียใจอย่างหนัก เมื่อเขารู้ว่าเล็กซ์เพื่อนของเขาต้องตายไปอีกคน สุดท้ายชีวิตมาร์คที่โคตรแย่ ยังต้องมาเจอเรื่องสาหัสสากรรจ์เพิ่มขึ้นไปอีก เรื่องความอยู่รอดของโลกเมื่อนักรบล่ำปริศนาชาววิลทัมได้บุกมาทวงสัญญากับมาร์คว่ามาร์คได้เตรียมโลกนี้ให้พร้อมให้อยู่ใต้อำนาจของอาณาจักรวิลทัมแล้วหรือยัง มาร์คก็บอกว่าไม่เขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น และตอนนี้มาร์คก็กำลังอารมณ์เสียเขาอยากจะซัดหน้าใครบางคนซัดจนเต็มแก่ ว่าแล้วทั้งคู่ก็พุ่งเข้าหากัน